2564 และผลการตัดสินอยู่ในมือเราสองคนแล้วนะครับเราจะประกาศจากรองอันดับ 4 กันก่อนนะครับ
รองอันดับที่ 4 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 นะคะ จะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท มงกุฎเพชร สายสะพาย ถ้วยรางวัล ป้ายรางวัล และ gift voucher จากเชียงใหม่เอลิสคลินิก 30,000 บาท พร้อมกับ gift set จากผลิตภัณฑ์เกลีนค่ะ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญดร.วุฒิพงษ์ถายพิงค์ที่ปรึกษาด้านวิชาการกองประกวดนางสาวเชียงใหม่และท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพและการพูดให้เกียรติมอบรางวัลรองอันดับ 4 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ครับ
พร้อมด้วยรองอันดับ 4 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2563 คุณชุติการอารีรักษ์นะคะ
และ เจ้าของตำแหน่งรองอันดับ 4 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 ได้แก่ หมายเลข 13 สุจารี กาญจนกฤต เธอจะได้รับมงกุฎเพชร สายสะพายประจำตำแหน่งพร้อมด้วยถ้วยรางวัลป้ายรางวัลและ gift voucher จากเชียงใหม่เอลิสคลินิก
ค่ะและ gift set จากผลิตภัณฑ์เกลีนนะคะ นี่คือรองอันดับที่ 4 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2564 คุณสุจารี กาญจนกฤตค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนางสาวเชียงใหม่นะครับ เธอจะร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับนางสาวเชียงใหม่ และสู่ครอบครัวอันอบอุ่นของครอบครัวนางสาวเชียงใหม่ รับรางวัลจากดร.วุฒิพงษ์ถายพิงค์ที่ปรึกษาด้านวิชาการกองประกวดนางสาวเชียงใหม่ ช่อดอกไม้สวยๆนะครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้มอบรางวัลค่ะ และผู้เชิญรางวัลร่วมด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับรองอันดับ 4 หมายเลข 13 สุจารี กาญจนกฤตครับ
นางสาวเชียงใหม่ คือศักดิ์ศรีสตรีที่สูงส่ง
ขอบพระคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ